แม้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในประเทศไทยจะคลี่คลายลง และรัฐบาลได้มีมาตรการคลายล็อกให้อุตสาหกรรมท่องเที่ยว ด้วยการอนุญาตให้เปิดบริการธุรกิจได้ตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา แต่ทว่ากิจการส่วนใหญ่ในพื้นที่เมืองพัทยาจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาใช้บริการเป็นหลัก ทำให้ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ไม่สามารถดำเนินธุรกิจของตัวเองได้ หลายรายต้องปิดกิจการเป็นการชั่วคราวหรือถาวร ขณะที่แรงงานต่างหลั่งไหลเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนา เนื่องจากไร้ซึ่งอาชีพทำกิน โดยหนึ่งในธุรกิจที่ได้รับผลกระทบโดยตรงอย่างหนัก คือกลุ่มผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวและการสันทนาการทางน้ำ เนื่องจากส่วนใหญ่ธุรกิจประเภทนี้แต่เดิมจะรับนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางกันมาเป็นกรุ๊ปหรือหมู่คณะ เฉลี่ยวันละ 8,000 ถึง 10,000 คน เมื่อมีการปิดประเทศลง จึงทำให้ขณะนี้ผู้ประกอบการต้องหยุดให้บริการแบบไม่มีกำหนด หลายรายต้องหันไปมองหาทำธุรกิจอื่น เพื่อรองรับกลุ่มตลาดนักท่องเที่ยวคนไทย ซึ่งแม้จะมากันในเฉพาะวันหยุดหรือวันนักขัตฤกษ์ แต่ก็สามารถช่วยเหลือและส่งเสริมรายได้ให้กับผู้ประกอบการ ให้สามารถประคองธุรกิจไปได้จนกว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกลับมาเที่ยวที่เมืองพัทยาอีกครั้ง ด้านนายณัฐพงษ์ มานะสม ประธานกรรมการบริษัท NPE ผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวพัทยารายใหญ่ เปิดเผยว่าตั้งแต่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ทำให้ไม่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาใช้บริการเรือนำเที่ยวเลยแม้แต่รายเดียว ทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวในเมืองพัทยาเงียบเหงาอย่างมาก ส่งผลกระทบทำให้เรือนำเที่ยวและการเล่นสันทนาการทางน้ำที่มีอยู่กว่า100 ลำต้องหยุดให้บริการแบบไม่มีกำหนด ขณะที่ทางบริษัทมีภาระที่ต้องเลี้ยงดูพนักงานบางส่วน และการบำรุงรักษาสภาพเรือ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูง แม้จะมีแรงงานลดลงไปกว่า 80% แล้วก็ตาม เพราะธุรกิจยังไม่สามารถเปิดให้บริการได้ ทั้งนี้หลังรัฐบาลได้มีการประกาศคลายล็อกและมีนโยบายไทยเที่ยวไทย จึงได้คิดวิธีในการพลิกวิกฤตด้วยการปรับเปลี่ยนรูปแบบการให้บริการจากเรือข้ามฟากและแพลากร่ม ซึ่งมีอุปกรณ์ที่มีอยู่แล้วในการประกอบธุรกิจนำเที่ยวที่ผ่านมา ระหว่างรอคอยนักท่องเที่ยวต่างชาติกลับมา ด้วยการนำแพโดดร่มมาเปิดเป็นแพลอยน้ำในลักษณะคาเฟ่ตกหมึก NPE พัทยา เพื่อรองรับตลาดนักท่องเที่ยวคนไทย ซึ่งเป็นคาเฟ่ตกหมึกบนแพใหญ่กลางอ่าวพัทยา พร้อมอุปกรณ์ตกหมึกและเหยื่อ ซึ่งลูกค้าที่ตกได้ ทางแพจะมีบริการทำซาซิมิสด พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ด วาซาบิ เสิร์ฟตลอดทั้งทริป ซึ่งการตกบนแพลากร่มไม่ต้องกลัวอาการเมาคลื่นแต่อย่างใด สนนราคาค่าบริการอยู่ที่ 400 บาทต่อคน ส่วนเด็กที่สูงไม่ถึง 120 เซนติเมตร ฟรี และเด็กสูงเกิน 120 ถึง 140 เซนติเมตร คิดค่าบริการ 200 บาท นอกจากนี้บนแพตกหมึกยังมีบริการร้านอาหาร มีดนตรีสดตลอดเวลา สามารถรองรับลูกค้าได้ถึง 250 คน จาก 3 แพที่มีอยู่ โดยลูกค้าที่มาใช้บริการสามารถขึ้นเรือได้ที่ท่าเรือแหลมบาลีฮาย ซึ่งทางบริษัทจะมีเรือเร็วพร้อมเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอดเวลา โดยเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา นายณัฐพงษ์เปิดเผยต่ออีกว่าสำหรับคาเฟ่ตกหมึก NPE พัทยา ได้รับการตอบรับที่ดีจากกลุ่มตลาดนักท่องเที่ยวชาวไทยเป็นอย่างมาก ทั้งนักท่องเที่ยวในพื้นที่และนักท่องเที่ยวจากพื้นที่อื่นๆ ทำให้เพจคาเฟ่ตกหมึก NPE พัทยา ได้รับความนิยม มีผู้ติดตามในเพจมากถึง 3.5 ล้านคน จึงหันมาปรับเปลี่ยนธุรกิจในครั้งนี้ ก็เพื่อประคองให้พนักงานได้มีอาชีพ และมีรายได้เลี้ยงตัวเองและครอบครัว ระหว่างรอธุรกิจหลักกลับมาให้บริการได้อีกครั้ง ถึงแม้ว่ารายได้จะลดหายไปถึง 80% แต่ก็ยังดีกว่าพนักงานตกงานไม่มีรายได้เลย สนับสนุนข่าวโดย Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวก รวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้